สวัสดีครับ ผมศาสตรา พีระมาน วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยของห้องครัวนะครับ เพราะมีหลาย ๆ ท่านเกิดความสงสัยและส่งคำถามเข้ามาหาผมค่อนข้างมากนะครับ ว่าทำไมศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุถึงให้ความสำคัญในฮวงจุ้ยของห้องนอน และฮวงจุ้ยส่วนอื่น ๆทำไมถึงไม่ให้ความสำคัญมากเท่ากับห้องนอนนะครับ ที่ผมให้ความสำคัญต่อฮวงจุ้ยห้องนอนเป็นอันดับหนึ่งก็เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ท่านจะต้องเข้าไปอยู่ในนั้นวันละ 6-8 ชั่วโมง เป็นที่ที่อยู่นานที่สุดครับ และในส่วนอื่นๆของตัวบ้านก็จะมีความสำคัญเช่นกันครับ แต่ว่าจะส่งผลต่อตัวท่านและก็สมาชิกที่อยู่ภายในบ้านประมาณ 60% เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับห้องนอนครับ แล้วมีหลาย ๆ ท่านได้ส่งคำถามเข้ามาหาผมนะครับว่า ถ้าหากห้องครัวเป็นตำแหน่งที่ฮวงจุ้ยไม่มีความสมดุล หรือมีพลังงานที่ไม่ดีอยู่ในนั้น และเวลาประกอบอาหารจะส่งผลต่อสุขภาพของผู้ที่บริโภคอาหารที่อยู่ภายในบ้านหลังนั้นหรือเปล่านะครับ ท่านลองนึกตามผมดูนะครับ ในหนึ่งอาทิตย์ท่านทำอาหารรับประทานเองทั้งหมดกี่วันหรือกี่มื้อครับ ซึ่งโดยส่วนมากในสมัยนี้ก็จะมีทั้งออกไปรับประทานอาหารนอกบ้าน หรือไม่ก็สั่งอาหาร Delivery มารับประทานที่บ้านนะครับ แล้วท่านทราบหรือไม่ล่ะครับว่าฮวงจุ้ยห้องครัวของร้านอาหารต่างๆ ที่ท่านสั่งอาหารเข้ามาทาน หรือว่าร้านอาหารที่ท่านไปนั่งรับประทาน เป็นห้องครัวที่ถูกหลักฮวงจุ้ยตามตำราทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าฮวงจุ้ยของห้องครัวจะส่งผลต่ออาหารในขณะที่ประกอบอาหาร และจะทำให้ผู้ที่บริโภคอาหารสุขภาพแย่ลง ดังนั้นอาหารที่ท่านสั่งมารับประทาน หรือว่าท่านออกไปนั่งรับประทานอาหารที่ร้านต่างๆ ท่านก็คงจะมีสุขภาพที่แย่ลงทุกๆคนแล้วล่ะครับ ดังนั้นฮวงจุ้ยของห้องครัวไม่ได้ส่งผลต่อการประกอบอาหารใด ๆ เลยนะครับ และก็ไม่ได้ส่งผลต่อสุขภาพของท่าน แล้วก็คุณค่าที่อยู่ภายในอาหารนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือห้องครัวที่สะอาดถูกสุขลักษณะ มีการถ่ายเทอากาศที่ดี สิ่งนี้แหละครับที่ส่งผลต่อสุขภาพของผู้ที่บริโภค แล้วก็อารมณ์ของผู้ที่ประกอบอาหารอยู่ภายในห้องครัวครับ ส่วนในเรื่องข้อห้ามต่างๆ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายออกมาเรื่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตำแหน่งของเตาไฟ ถ้าตั้งผิดตำแหน่งแล้ว ก็จะทำให้ถึงขั้นวิบัติ หรือว่าอาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้บ้านได้ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ผมได้ยินแล้วก็ค่อนข้างกังวลนะครับ เพราะว่าชุดความรู้ต่างๆ ที่นำเสนอออกมา ที่ทำให้คนกลัวและวิตกกังวล หรือว่าอาจจะใช้ความรวยและความโลภต่างๆ มาทำให้คนเชื่อถือในศาสตร์ต่างๆ โดยไม่ได้พินิจพิเคราะห์หรือนำไปทดลองใช้เลย อันนี้เป็นสิ่งที่น่าห่วงยิ่งกว่าตำแหน่งเตาไฟใด ๆ นะครับ